เนินช้างศึกบ้านอีต่อง ทองผาภูมิกาญจนบุรี เช้าวันที่ สองมกราคมสองห้าหกเก้า เหมารถขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไปเที่ยวห้าจุด ไปเที่ยวสามจุด เราจะลงไปกินข้าว จากโรงเรียนเพียงหลวงสาม ไฟไม่สว่างน้ำไม่ไหล น้ำมาตอน หกโมงสิบนาที นักท่องเที่ยวตื่นไปเข้าห้องน้ำปรากฏว่า ในห้องน้ำไม่มีน้ำเลยนะ ไฟก็ติดเป็นเวลานะ เพราะผมหาที่พักไม่ได้ เขาบอกให้ไปนอนที่โรงเรียน คนละสองร้อยห้าสิบ นอนชั้นป หก มีที่นอนให้เรียบร้อย อากาศเย็นสบายสิบหกองศาเมื่อเมื่อคืน <laughs> รอดวงอาทิตย์ขึ้น ไปเหมารถ จะไปล็อกรถ ปรากฏว่านายท่าบอก รถมีเจ็ดสิบสองคัน เยอะแยะไม่ต้องล็อก โทรไปหกโมง บอกรถหมดแล้ว หน้าเตะไอ้คนเจ้าท่า เมื่อคืนมันเมา ครูเขาแนะนำให้ ไปเหมารถแล้วล็อกไว้ให้มันรับหน้าโรงเรียนตอนเช้ามันบอกไม่ต้อง นักท่องเที่ยวที่จะมาก็ อย่าไปคุยกับคนเมานะ มันเมาได้นายท่า มันเถียงกับผมใหญ่เลยเมื่อคืน
รถมาพี่การรถมา ถ้าแบบเราจะอยู่นานๆเราต้องเหมารถมาอันนี้เรามา
มันมัน
อ๋อ มีเวลา
ผมเหมายังไม่ได้เรื่องเลย
อ๋อเหรอ
ก็บอกจะล็อกรถมันบอกรถเจ็ดสิบสองคันไม่ต้องล็อกหรอก แล้วเมื่อเช้าโทรไปหกโมงมันบอกรถหมดแล้ว หัวส้นตีนไหม ไอ้ห่ากูอายุหกสิบห้าแล้วเพิ่งจะมาเนี่ย มึงทำอย่างกับกูมาทุกวัน มันน่า ใช่ป่ะน้อง มึงเมามึงมาคุยกับกู เนี่ยจะเผยแพร่ให้หมดอ่ะ เนี่ยผมไปลง YouTube ไปลงเฟซไปลงแม่ให้หมดอ่ะ เหมามันบอกให้ล็อกรถไว้มันบอกไม่ต้องรถเจ็ดสิบสองคันเยอะแยะ พอโทรไปหกโมงเช้ามันบอกรถไม่มีแล้ว กูส้นตีน เหมาพันห้านะไม่ใช่มาห้าสิบนะ มันบอกเหมาพันห้าไปไหนก็ได้มันบอก พอโทรไปตอนเช้าบอกรถหมด